ฉีกดูเป็นตัวหน่อย
เอาไปตัวแล้วนะอืมโทษโทษโทษ
เป็นน่องเลย
เอา
โอ้
อืมตัดเป็นขาเลยอะ
อืม
อืม
อืม กินเป็ด
ไม่กินนะ
อะไร สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นี่มาเดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นอะไรไปหาพ่อก่อนเหมือนฝนจะตกครับคุณผู้ชมไม่มีแดดเลย พ่อ ทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่พ่อกำลังเอาหญ้าออกนะครับ
ซักขนาด
หญ้าผักกาดเหรอโอ้ยผักกาดพ่อแกงดีกว่าแกงผักกาด
กัน บอกขนาดเลย
นี่วันนี้ผมได้นี่มา
ยังอ่ะ
เป็ด
เพชรไปเปียงอย่างกิน
ไม่ต้องทำอันนี้เสร็จแล้ว
เสียแล้วกะ
พร้อมกินเลย
เออเมียรักขยักเข้าขนาดนี้
หิวแล้วเหรอ
หิวละ
อันนี้ปลูกอะไรบ้างพ่ออันนี้เป็นผักกาดผักกาดนี่แกงอ่ะพ่อแกงผักกาดไหน
นี่ อะไรนะ อืม
โอ้เนี่ยอ่อนๆเลย
นี่หมดเลย
เดี๋ยวสักวันเราแกงนะพ่อเนาะ
นี่กะ นี่เหยียบย้ำนี่นี่
โอ้ยโอ้ยนี่ถั่วพู
ตัวผู้เนี่ย
โอ้แกงผักกาดนี่พ่อใส่อะไรนะเนื้อวัวซับอ่ะ
อืมเนื้อซับเนื้อวัวเนื้อวัวในสองซับเนอะ
เหนียวๆหน่อยอ่ะ คั่วหอมๆนะใส่แกงผักกาด
เขียวอากาศกำมาเขียนเนี่ยปวดท้องหมดอ่าขยักเข้าละไปละ
โอ้ยเสีย น้ำปูน้ำปู
น้ำปู
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยพ่ออันเนี้ย
นะ
อันเนี้ยเนี่ย
เฮียนมันมันน้อยอ่ะ
มันน้อยเนาะ
มันน้อยเมือกนะ
บวบอันนี้เป็นมันน้อยเป็นบวบแบบอีกพันหนึ่งเนาะไม่ใช่พันธุ์ที่ยาวนะ
พันหนึ่ง เออใช่
อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคุณผู้ชม
พันพันในหอมเนอะ
หอม
หอมนะพันนี่นะ
เอาไปนึ่งอ่ะ
หนึ่งหนึ่ง
เอาไปต้มก็ได้
อืม
ลูกมันนะ
ยอดมันก็ล่ำเลยนะหอมนะ
ยอดยอดมันเอาไปแกงถ้าลูกมันนี่เอาไปต้มหรือนึ่ง
อืม นี่ รวม
มันจะหวานกินกับน้ำพริกนะโอ้โหสุดยอด
ไปไปกินข้าวขยัก
ไป
ไปละ
หิวจริงละนี่ไปดูดูเป็ด หิวแล้วเนาะ
หิวค่ะ
วันนี้สบายเลยไม่ต้องทำอาหารแล้วพ่อ
โอ้มันฝนติดตกนี่
นั่นแหละเหมือนฝนตกผมก็เลยเอาแบบง่ายๆมากินดีกว่าไปเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ
โอ้
เป็ดของเรา
เอา เป็นตัวเลยอ่ะโทษโทษโทษ
เป็นตัวมันนี่เป็นตัวเลย
ฮะ
นี่มีสองชั้นนะพ่อ
โอ้
นี่มีชั้นหนึ่ง
โอ้เอามาขนาด
ไหนๆพ่อดูเป็นตัวนี้ก่อน
แถมมาเยอะขนาดนี้นี่
ผมเอามาสองตัว
เอาเป็นตัวเลยกินหอมขนาดนี้อ่ะ
ตัวเลย นี่นี่นี่มี
โอ้มีแฮมอยู่
ออกมาดู นี
อ๋อเดี๋ยวกินมันนั่นกันนี่
่ ใช่
อร่อยกันอร่อยกัน
อันนี้เราจะกินแต่เป็ดเลยกินแบบสะใจเลย
เออเออเมียนเนี่ย
อันนี้หนึ่งตัวเพราะอันนี้เขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว
หั่นเรียบร้อยเนาะ
ครับอันนี้เป็นแบบไม่หั่นเลย
โอ้เอาเลยขยักเข้าขนาดนี้
สั่งมาสองตัว
โอ้
กินเปล่าเลยนะผมไม่ได้เอาข้าวมานะ
กินเผ็ดเปล่าดิ
เนาะกินเปล่าๆเลยกินจนอิ่มเลยเนาะกินเท่าไหร่เท่านั้นไป
จนอิ่มอ่ะ เอ้ากินหอมขนาดเลย
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นที่เขาหั่นไว้เรียบร้อยอันนี้หนึ่งตัวนะพ่อเนี่ย
เรียบร้อย อ่ะ นี่หนึ่งตัวกะ
ครับเขาลอดเอาแต่เนื้อไง
นี่
เอาแบบง่ายกัน
ง่ายๆนะครับ
อืม
นี่ครับผมเอาละครับ
ใส่น้ำซุปนิดหน่อย
โอ้
คำแรกครับผม
เอากินได้หอมเลย
เพราะหิวข้าวด้วยไง
หิวขนาดละ
อืม เป็นยังไงบ้างครับ เคี้ยวหน่อยเคี้ยวหน่อย
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กางอี้กางหม้อขนาดโอ้โหหอมขนาดเถอะ
นี่ หอมนะ
หอมนะหอมน้ำผึ้งเลยนะ อืมเหมาะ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 
วันนี้ก็จัดเป็ดแบบสะใจเลยอันนี้น้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่งครับ
อืมนั่นก็เหมาะอยู่
อืม
อืมอืมเหมาะเหมาะมันได้กินง่ายด้วยนะวันนี้นะอืม
ไม่ต้องทำ <laughs> เอาฉีกฉีกดูหน่อยไหมฉีกดูเป็นตัวหน่อย
เนี่ยทำเนี่ยทำเนี่ยกะเหมาะ เหมาะเถอะ เอาไปตัวแล้วนะอืม โทษโทษโทษ
โอ้ยนี่ไงเป็นน่องเลย
เอา
โอ้
อืมจัดเป็นขาเลยอะ โอ้
<laughs> ไอ้ฉีกหนังออกกันไหมพ่อ ได้เหรอ
โอ้มันเป็นหนังเลย
หนังหนัง
นี่ก่อน อ่ะเอาเดินเลยก่อนเนาะ
อืมขา จงเป็นขาด้วยครับ อืม
อืมป่วย
เลยอ่ะ
เหมาะ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
หอมขนาดนี้
มาเดี๋ยวผมกินด้วยแล้วครับไม่ไหวละ
อืมนะครับผมชม
นี่ตรงนี้พ่อพ่อฉีกตรงนี้ดูหน่อย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อตรงนี้ ครับ เป็นเนื้อไหมหรือว่าเป็นมันมัน อ๋อตรงนี้ก็มันจะเยอะหน่อยเนาะ
มันมีหน่อยมันหน่อยนี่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 
อ๋อนี่มีมีมันมีหนัง
โอ้
อืม
โอ้
เป็นน้ำลายแล้วครับ
วันนี้เขาทานเนี่ย
ครับถ้ากินง่ายด้วย
พอ พอเอายามาว่าเขาอยากเข้าขนาดนี้เนาะ เกียง
<laughs> ไม่มาสักที
อืมทางมาก็ทางนี้ก็เอาผักกาดไปเกี่ยงไงขึ้นไปขึ้นมาใครอยากเข้าอ่ะ
แต่เอางั้นเอานี่ไว้แกงผักกาดไหม
ก็เอาเนี่ยก่อนนะเอาเนี่ยก่อนเถอะ อืม
อืม
เหมาะ นี่นะครับผมจัดขาเลย
ผมก็จัดขาได้ดีกว่า
เอาเอา
เพราะไม่ชิมหนังดูหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวกินนี่กินก่อน
อันนี้หมดก็อิ่มแล้วนะ <laughs> โอ้นี่คุณผู้ชม
เอาอะไรกินกิน
โอ
อืม้
เนื้อแน่นๆเลย
อืมเหมาะ
โอ้ย กินแบบ ที่หั่นมาอย่างเดียวไม่สะใจครับเอาเป็นตัวด้วย
อืมเนี่ย เป็นกลุ่มกลุ่มเนี่ยเงาะเขาชอบอินเนอะ
อืม นี่ โอ้ยคุณผู้ชม ชิ้นนี้เลยน้ำจิ้มมันไหนอร่อยเพราะอันนี้กับอันเนี้ย
อร่อยเหมือนกัน
เนาะ
อืม
อันนี้เอาเปรี้ยวๆใช่ไหม
มันเปรี้ยวหน่อยอืม
อันนี้อันนี้ลอง
อืม หวานหน่อย
อืม
อืม
อืม ไม่เหนียวเนาะ
อืมเนี่ย อืม โอ้เป็นขอทานเนาะ
อืม
อืมเปื่อยอ่ะ
อืม
มันมันจะมันเละเนอะ
อืมอันนี้พ่อมีกลิ่นน้ำผึ้ง
เนี่ย อืมนั่น
นี่ขิงดอง โอ้ยอร่อย กินในจานอย่างเงี้ยเนาะของใครของมันเนี้ย
อืมเนี่ย
อืม อือหือ
อืมอืมปลาไผ่เหรอให้กินได้
โอ้
อืมเหมาะ
หอมดีเนาะน้ำ
หอม อืม
พ่อเราปลูกอะไรบ้างอะพ่อ
น้ำ ผูก ถั่วผักยาวเอาถั่วผักยาวแล้วก็บักแตง
อืม
ถั่วพู ผักกาดนะอย่าง
อืม
เมื่อกี้หวานผักปลอมหน่อย
มีมะแตงด้วยกะ
อืมผักแตง
แล้วก็มีมันน้อย
มันน้อย
ช่วงนี้มันจะเข้าหน้าฝนเนาะ
อืมแม่งก็
คนก็จะเริ่มปลูกผักปลูกอะไรครับเพราะว่าน้ำฝนไง
อืมแล้วเนื้อนาผมยำอะไรละ มันลองยำบนไหว
อืมอ๋อในนาปลูกผักไม่ได้แล้วมันจะมีน้ำ
อืม ไม่ มันก็ผูกข้าวผูกอย่างหมดอ่ะช่วงในเปียงในพักนะ
อืม
ง่ายอยาก
อ๋อเข้าใจละ มันไม่มีที่ให้ทำผักแล้ว
อืมแต่ผมตกกันกับมาลี
ถ้าฝนตกน้ำมันจะท่วมนาไงครับเขาก็เลยไปทำข้าวแทนทีนี้ผักมันก็ไม่ค่อยมีราคามันก็จะสูง
อืม อืมอืม
นี่ อันนี้เป็นชิ้นก็กินง่ายดีพ่อ
ไม่ เป็นหนังนะครับเนี่ย อร่อยอร่อย หนังก่อนเนาะ อืม
อืม อืมมันเป็นชิ้นเลย อืม อืม
อืม ไม่เต็มที่
อยากกินคอมันอ่ะ อืม
อืม
พ่อเอาไหนเอา
อืม
ลองชิมไหมเอาไหน
หัว
โอ้โห มันหนังคอมันจะแห้งหน่อยนะพ่อไม่ค่อยมันอืม
พออย่างอ่ะ
นี่
ไม่กินได้กันเนี่ย
มันกินไม่ได้มั้ง
<laughs> ปากมันอ่ะ
หนังคอหนังคอ
อบเนี่ยรสชาติเองนะ
อืม
หอมนี่นี่กลิ่นเปี๊ยกกำเดียวเนี่ย
อืมมี
นี่ อ้าว
ปีกอ่ะ
ปิง
อกอกเอาไว้ที่หลังเนาะ
อืม อืมโอ้โห เลาะหนังออกก่อนอืม
อืม
อืมเหมาะเหมาะ ถ้าเราหิวเขาหิวข้าวนะมากินนี่ก็รักมากเนอะ
พ่อมีเทคนิคใช่ไหมกินกินข้าวยังไงให้อร่อยนะ
เราขยะก่อน
กินเวลาหิว
อืมให้มันหิวกินมันมันครับมันขยะอืมอร่อย
อืม
แล้วขยะเข้าด้วยรับหมดอ่ะ
โห
อืมอืม หนังเปลื้องละ
เอาไหมลองไหมลองหน้าอกหน่อยไหม
อืม มา
อืม อืม
กินอกนะครับเนี่ย
หน้าอกเน้น
โอ้ เนาะ
ๆอ๋อกินอย่างนี้ก็อิ่มอยู่นะเนี่ย
อิ่มก้าว นี่ กินอกนะครับ
อืม แต่กินง่ายนะอกอ่ะ
อืม เปื่อย เปื่อยหรือ
เนื้อไม่แน่นมากกินได้อยู่
อืม เริ่มอิ่มแล้วนะ
อืมเริ่มอิ่มแล้วเหมือนกัน
อืมอิ่มแล้ว ก็ตึกนะฮะตึกกล้อง
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ตอนหิวนี่เหมือนจะหมดใช่ไหม
หมดกะถ้าอยากเข้าขนาดนั้นใจสั่นตึกๆอ่ะ ตัวเนี้ยตุ้นๆเนี่ย
เอาดิ แต่มันมากเลยนะ พ่อกินตุดเป็ดเนี่ยมันมันมากเลยพ่อ
มันฮะ
กินได้เหรอ อืม
อืม
จริงๆกินไปคุยไปอย่างนี้เรื่อยๆก็หมดอยู่แต่มันจะแน่นเนาะแน่นเกินไป
แน่น ถ้าเขากินนักเข้าไปมันมันก็อยู่มวนกันเนอะ
ใช่อึดอัด
เขาว่าไข่งูเหลือมเนี่ยเขากินนอน
กินเสร็จแล้วต้องนอนแล้ว
อืมเนี่ย
ไม่มันเหรอ มึงชิมหน่อยนะ คนเหรอ
คนไม่กินเปียดเลยเนอะ
เหรอ คนจุน อืม กินเป็ด
กินเปียดอ่ะ ไม่กินนะ
อะไร ก้นไม่อร่อยอย่าไปกินนะ ไม่เหมือนตูดไก่นะ
มาบอกว่าไม่กินนะ
พ่อกินเหรอพ่อกินได้เหรอ
กินง่าย มาชอบ
เห็นภาพเล้าเป็ดเลย มันกลิ่นแรงมากเลยนะ
เรื่องกับกวนมันเนาะ
อิ่มเลยอะ
นี่
กลิ่นแรงมากเลยครับ งี้ขึ้นจมูกเลย นะปิดท้ายแล้วคุณผู้ชมผมเอาสามชิ้นเลยอ่ะไหนๆก็กินแล้วดู ปิดท้ายครับผม อือ
เหมาะ
นี่ คุณผู้ชมมาผมเอาใกล้ๆอย่างนี้เลยอ่ะยั่วๆคุณผู้ชมปิดท้ายครับอืมนี่
นี่
อืม
นี่นะครับปิดท้ายนะครับผม
อืม
อืม อืมเหมาะ
ผมว่า ถ้ากินเยอะๆกินเป็นตัวอร่อยกว่าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกินคนเยอะใช้ตะเกียบคีบกินกินแบบ
เนี่ยเนี่ย
กินแบบสุภาพหน่อยคุณผู้ชมถ้าเป็นอย่างนี้มาตะเกียบมันก็ไม่รู้จะกินอะไร
อืม
<laughs> เอาตะเกียบมาคีบอย่างนี้มันไม่ออกไงแต่แต่ถ้าเรากินแบบ
มันต้องเต็มมือหมดอ่ะ
กินเองอ่ะต้องใช้อย่างเงี้ย
แต่อืม
การกินนี้อร่อยดีนะ
เหมาะเหมาะ
อันนี้เอาเก็บไว้กินตอนเย็นนะพ่อเนาะ
เนี่ย
วันนี้ก็ประมาณนี้เอา
ทำไมที่ไทยหน่อยดิ
<laughs> มามาผมก็อีกอีกทีอ่ะ
กลิ่นมันหอมเลยอ่ะ
มา อืม หอมสดนี่เหรอ อืม
อืมขอท่า
อืม โอ้ยอิ่มครับผมโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเป็ดอบสองตัวกินแบบหมดเลยนะครับนะครับหอมน้ำผึ้งเลยนะครับ
เยอะมาก